ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ
Listen up, fellas.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับเกม
Blackwood have been experimenting with soldier cybernetics in a nearby facility.
Warface นี่ฮะ ตอนนี้อยู่ในโหมดซอมบี้
Our intelligence tells us they've lost control.
ซึ่งเป็นโหมด ที่
Your mission vehicle is equipped with a powerful E M P device that will fry the base mainframe.
ให้เราเนี่ย ป้องกันนะฮะปกป้อง รถคันนี้ให้ไปจนถึงเป้าหมายให้ได้
Get the vehicle into their base and shut this operation down.
โดยไม่ให้ซอมบี้เนี่ย พวกนี้นะครับที่มันมา เนี่ย
Hostiles gathering at your location. When your vehicle lights them up,
มาโจมตีรถเราได้ครับ
take them down. On your toes!
โอ้ เสียงเกมดังมาก แต่เนี่ยแหละเสียงดังๆเนี่ยมัน
ข้างหลังมันมาปะ
ข้างหลังยังไม่มาตอนนี้ มันจะอยู่ในโหมด Special Mode นะครับคุณผู้ชม map นี้ชื่อ map ว่า Darkness นะครับ ผมว่าโอ๊ย
ใครแฟดกว่า
อ๋อ
ผมว่าแผนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้ทุกคนนะครับ ทีมมันจะมีห้าคนใช่ไหมอ๋อลืมแนะนำตัวไป ตอนนี้เรามากับทีมงานคุณภาพนะครับห้าคน ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเนี่ยมาด้วยกัน คือถ้ามาด้วยกันห้าคนเนี่ย มันจะง่ายเลยฮะ ก็คือ เดี๋ยวผมกระสุนหมดใส่กระสุนให้ตัวเองก่อน ให้ทุกคนเป็นปืนกลหนักให้หมดนะครับ rifleman แล้วก็เอาปืนกลร้อยนัดเนี่ยมากันทุกคน แล้วก็ให้หนึ่งคนเนี่ยเป็นหมอ
Now, let's roll!
เพื่อคนหนึ่งตายจะได้ชุบนะฮะ ก็คือสี่คนเป็น rifleman หนึ่ง คนเป็นหมอ
E M P fries their implant circuits, but it's gonna take some time to charge, so you're gonna need to hold out for a while.
เยี่ยม ไปลุย เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก
ใครใครเอาลูกปืนให้วะเมื่อกี้
Checkpoint. Restoration and revival complete.
เยี่ยมจังเลย
ผมผมมันขึ้นเตือนหน้าจอ
เออ
อ๋อเฮ้ยเอาลูกปืนให้เพื่อนได้
เอาลูกปืนให้เพื่อนได้กดคลิกซ้าย กดเลขห้าแล้วคลิกซ้าย ถ้าเอาให้ตัวเองก็กดเลขห้าแล้วคลิกขวาเอ้ยเนี่ยโคตรมัน โคตรมันบอกเลย เฮ้ยทำไมปืนผมมันไม่มี scope วะ เดี๋ยวแต่งแป๊บ นี่แหละโอ้โห มี มี dot แล้ว เยี่ยมเลย มาเลยไอ้พวกซอมบี้ มาเลย อย่าให้มันตี มันไม่ตีเราหรอก มันตีเราถ้ามันอยู่ใกล้ แต่ว่าเป้าหมายของมันคือรถของเรานะครับ
Fellas, our vehicle's under attack.
แต่ว่ามีคนหลุด
เนี่ยปืนปืนกลร้อยนัดดีสุดครับ
ใครหลุดใครหลุด
กาดแม่งเลย ใครเอา sniper มานี่ฆ่าตัวตายชัดๆบอกเลย
นั่น
snipe ต่อให้ยิงแม่นๆก็ มันก็ประโยชน์มันน้อยกว่าปืนกล มันเน้นเคลียร์ไม่เน้นฆ่า
อ่ามันเอาลูกปืนให้ตัวเองได้ไงวะเนี่ย
กดเลขห้าแล้วก็คลิกขวาไง
นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมโดนผมโดน
อ๋อลูกปืนเข้าไปแล้ว
หมอฮิวได้ด้วย โอ๊ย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 โอ้พกก็ได้ อี เอ็ม พี นั่นแหละ
That's not moving anywhere.
มึงยิง กูทำไม
We're gonna need explosives to clear a path. Checkpoint.
ถ้าถึง checkpoint แล้ว
Restoration and revival complete.
เราจะได้
แบบที่
ออกมาแล้ว
ใส่ใส่ระเบิดวางระเบิดวางระเบิดแล้ว
อ๋อระเบิดระเบิดระเบิด
ไม่ไม่ใช่กูไม่ไม่ใช่
Proceed with the plan.
นี่ไง ระเบิดไหมล่ะ
หมายถึง ซี โฟร์
อ้าวนี่ไงก็ระมันก็ระเบิดไหมล่ะ
พี่เอาหาใช่ไหม
<laughs> แล้ว
Driver, pull back. Soldiers, hold your position.
โชเฟอร์ถอยกลับ พลทหารประจำ
Got too many hostiles on the left.
ที่พบ
Neutralize them first.
ศัตรูจำนวนมากทางด้านซ้ายอ๋อทางนี้ทางนี้มันจะมาทางนี้นอนยิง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 เยี่ยมสุด คานคานต่ำคานต่ำ
มาทางเดียวใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
Stay in formation, team.
คานต่ำคานต่ำระวัง
โอ้แดงแดงแดง
ถ้าอยู่ไกลจากทีมมันจะแดงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยถ้าอยู่ห่าง จากรถมากมันจะแดง
ได้ได้
Enemy inbound.
Enemy inbound นั่นแหละ กาดเข้าไปกาด Fire the hole ไม่โดนใครเลย
ไม่น่าเลย
ไม่โดนใครเลย เออดีแหละ โอ้โหมดนี้มันโคตรมันเลยฮะใครที่ชอบสไตล์ยิงซอมบี้ผมนี่แนะนำเลย เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอาเด้เออนั่นแหละโดนหัวโอ้สวยจริงๆใครวะแม่งเล่นโคตรเก่งเลย
เฮ้ยชมตัวเองก็เป็น
เฮ้ยไม้ขอบคุณมาก ไม้เติมกระสุนให้ว่ะ
เฮ้ยน้องไม้
มีเรามี support เรามี support
นะบอกแล้วเรามากับทีมงานคุณภาพอุ้ยแดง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 
ใช่ ดีไหม เคยเห็นสไลด์ยิงซอมบี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูโชว์ให้ดู ป๊าบโอ้ยแดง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 
กลับเถอะ
แดงแดง
อ่าเอาเลือดไปเลือดไปเลือดไป
โอเค
คือเราไปไกลเราจะตาย
ไม่ตายฮะ ติดไกลแค่ไหนก็
ยิงกันไม่ตายยิงกันไม่ตาย
แค่เลือดแค่เลือดจะลดเรื่อยๆ
แค่เลือดจะลดเลยเนี่ย
มันมันไม่ตายแล้วครับคุณแซมเชื่อผมคุณลองไปดู
โอ้ โดนหัว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งรู้จักเปล่า โอ้โหหัวแตก
ว่าว่าจะลองเอาตะนงตะไนมายิงซอมบี้
หนึ่ง
E M P engaged.
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเฮ้ย อี เอ็ม พี มาแล้ว
We are good to go.
ตุ้ม สวยงามมากไป checkpoint ต่อไปพวกเรา เอามัน ยังมีหลงเหลืออยู่
Ammo, health, and armor restored.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Teammates revived.
ตามมาตามมา ต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเข้ามันจะเข้าสองทางนะ
วิ่งวิ่งนำไปเลยวิ่งวิ่งนำไปเลย
ให้ระวังทางขวากับข้างหน้าไว้เดี๋ยวอุ้ยกับไม้อ่ะยิงแม่นหน่อยให้ให้อยู่ข้างหน้า
Stay in formation, team.
เดี๋ยวแซมกับ แล็บกับผมอยู่ทางขวาเอง
อ่าคุณตีผมไม่ต้องเดินฮะ ไม่เหนื่อย
<laughs> ทำไม
ปล่อยรถดัน
คือมึง มึงเรียนหมอมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาหมอต้องอยู่แนวหลังไง
อ๋อ คอยรักษาอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
นี่ไงผมก็ไม่ต้องเดินเห็นไหม
เอ้ย
โอ้ทีมงานคุณภาพจริงๆวะ
เป็นเป็นเสีย
นี่ไงขวามาละทำตามแผนตามแผนตามแผน อุ้ยมาอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมกับแซมดูทางขวา
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจุดนี้แหละ
นี่ทางแยก
จุดนี้แหละจุดนี้แหละแซมมาแซมมากับผมเร็ว
ตอนนี้ข้างหน้ายังเยอะอยู่
ระวังขวาไว้เร็วแซมมา เออสวยสวยสวย
อุ้ยเพื่อนนั่นมันทางขวาเพื่อนมึงต้องทางนี้
อุ้ยมึงต้องดูข้างหน้า ระวังนะแซมเจ็บเจ็บก็เรียกหมอ เออแรปสวย แรปไปช่วยข้างหน้าก็ได้ข้างหน้าเยอะกว่า ทางนี้แซมมันไหว อาจจะมีข้างหลังด้วย
นี่คุณติ๊บผมช่วยระเบิด
มึงทำอะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์นั่นแหละ โอ้โห ผมนี่ขาวเลยครับ
ผีแฟด แฟดมันแฟดมันจะมองไม่เห็นเรา
มันจะมองไม่เห็นเรา และเราก็จะมองไม่เห็นมันด้วย
ลูกปืนต้องวิ่ง
โอ้โหโดนแฟดไปทีเดียวมาเว็บใหญ่เลย
อ่าโอ้โหมันก็ควรตายคุณก็ปล่อยให้มันเกาตัวคุณอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือตี
โอ้ยอย่าอย่าอย่าโดนตัวไฟเกาะ
ตี โอเคข้างหน้าข้างหน้า
อุ๊ยนี่ไงโดนน็อกดาวน์
ตาย ตาย
Defend the vehicle.
นี่พยายามเล็งหัวที่สุดแล้ว
โอเคเอาปืนตบผีเนี่ยนะ
Formation team.
เฮ้ยอยู่อยู่ในขบวนอยู่ในขบวน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
ทำไมทำไมหมอล้มวะเนี่ย
อะไร เอ้ยอุ้ย
เจ็บเจ็บ
They're attacking us head on.
โอเค แม่งไม่ทำตามแผนเลยเฮีย เป็นทหารกันยังไงวะ
เอ้ยหน่วยหน่วยทีมงานผมนี่ยังอยู่นะคุณสตีฟ
สุดยอดสุดยอด
ทีมงานแนวหน้า
เอ๊ะ อี เอ็ม พี มาแล้ว อี เอ็ม พี มาแล้ว ปั๊มเนี่ยแหละสวยงาม
ต่อไปเนี่ยจะหนักกว่านี้
Checkpoint reached. All expendables restored.
โอเค
รีโหลดได้พร้อมนะเจ๊
reload ให้พร้อมเดี๋ยวผมจะเอามีดไปหั่นมันเอง
ทุกอย่าง
ผมเนี่ย assassin
อัสซิน
ใช่ คุณรู้จักเปล่า Assassin's Creed อะ
หืม
มา
คุณเป็นคีฟใช่ไหม
ไอผีร้าย ไอพวกผีร้ายนี่แน่นี่แน่นี่แน่
นึกว่าหมอปลาชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยตัวถังตัวถังต้องยิงมันก่อน
ยิงหัวมันยิงหัวมัน
มันจะเป็นระเบิดพีชีพ เจอถังยิงมันก่อนเลยนะ ถ้ามัน
เฮ้ย
ถ้ามันวิ่งชนรถเราได้มันระเบิดแรงมากอะ รถนี่แทบพังกันเลยทีเดียว
สตีฟครับ
ครับ
จะพูดอะไรผมลืมไปแล้วว่ะ ไว้ก่อนไว้ที่หลังนะ
รัวกระสุนอย่างเดียว
เอารัวมากรัวมาก
หัวแตก
นึกว่าลาบ
โอเค
หัวแตก หัวแตก
ต่อไปแบ่งทีมเลยคุณติ๊บมีข้างหลังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวาขวา
That's really sick here.
เออเอามันก่อนเอา มันก่อน
Gonna need time to drag that vehicle out. So prep your defenses, fellas. Hostiles approaching from
อ๋อ ต่อไปมาข้างหลัง
ศัตรูมาข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
เอาเลยเอาเลยมามามาผมมาแล้วผมมาแล้ว เย็ดโด จอห์นวิกชัดๆ
สไลด์แล้วมันจมน้ำอ่ะคุณติ๊บ
เฮ้ยมันมาข้างหลังก็จริงแต่ข้างหน้ามันก็ยังคงมาอยู่นะเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยข้างหน้าโล่งข้างหน้าโล่ง
หมดแล้วหมดแล้วไม่มี
เฮ้ยถัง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 
ถังมาถังถังถัง
ถัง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 
อุ้ยเว้ย
ข้างหน้าโล่งใช่ไหมแน่ใจนะ ซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้า โอ้ซ้ายกูเนี่ยแหละ
Attacking us head on!
เฮ้ยมันโจมตีรถแล้วเนี่ย ไหนวะ อ๋อไม่มี
โอ้
อุตส่าห์อ้อมมาดู
เนี่ย formation team นะคุณติ๊บ
เฮ้ย
Stop their attack.
ว้าย
ข้างหน้า
มันอยู่ข้างหน้านี่ไง
Target.
เออ เรามี support เรามี support Berserker นาวิกเติมกระสุนให้คุณ
เอาเลือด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 
เออนั่นแหละ กาดเข้าไป มีคนเอาปืนเก็บเสียงมาด้วยเหรอวะ กลัวมันได้ยินใช่ไหม
ใช่ใส่ได้ใส่ได้ติดติดเก็บเสียงได้เพื่อความแม่นยำ
เออความที่
กลัวผีได้ยิน
<laughs> มีมีอะไรแต่ บอกไม่ได้
ให้ผมปาแฟลชช่วยไหม
อะไรเหรอ
ให้ปาแฟลชช่วยไหม
ไม่ต้อง
เอ้ยคุณนี่ไม่เห็นความสำคัญของผมเลย
แฟดนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
คุณกรุณาดูความสำคัญของผมด้วยนะเว้ย
ความสั่งคัง เยดโด
นี่ไงไอ้สัตว์เจกจอห์นวิก
เอาบ้างเอาบ้าง
โอ้
นี่แหละนี่แหละทำได้เหมือนกัน
โอ้แทบตายสไลด์ไปเมื่อกี้
Checkpoint reached.
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนี่มีแค่เจ็ดนัดเองเหรอวะเนี่ย
All expendables restored.
ธรรมดาครับตามหลักความเป็นจริง
มันต้องเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเนี่ย
ฝนสวด เฮ้ยคุณตีต้องมีคนช่วยดันรถว่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว เออนั่นแหละสวย แซมจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
ผมกำลังมันครับ
คือเกมนี้มันจะโอ้จนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พูดไม่ออกเลยเก็บเต็มปาก
เดี๋ยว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 จะทำอะไรอยู่ในปาก
เคี้ยวขนมครับผม
เกี๊ยวขนม เราไม่เน้นค่าเราเน้นบันเทิงครับ โอ้ข้างหน้านี่แหละของจริง
เลยเหรอ
Defensive positions around that vehicle. We can't lose it!
เอาวัดเอาตัวตัวตัวถังตัวถังเออแหละ ถังถังซ้ายถัง
Left, fellas.
ซ้ายรถกระบะซ้ายรถกระบะ
Time to repair that
สวย
จึบจึบจึบมา
vehicle is your priority. Protect it!
ใช้มีดนี่แหละมาแล้ว
เฮ้ยทำนะ โอ้สายเยอะ
ทางซ้ายจะเยอะทางซ้ายจะเยอะ ทางขวาปล่อยผมไว้คนเดียวพอ อีกสี่คนดูทางซ้ายเลย
Defensive positions around that vehicle. We can't lose it!
เรากระจายไปครึ่งวงกลมเลยคุณติ๊บ เตรียมมาหน้าไปเลย หน้า
ขอบคุณครับ ผมแยกมาทางขวาแล้ว
Defend the vehicle!
รถรถรถมาทางนี้รถมาทางนี้ โอเค โอ้โหแตก ฟาด ฟาด เดี๋ยวผมขึ้นรถดีกว่า เออเฮ้ยเหลี่ยมนี้ดีเหลี่ยมนี้ดี
See bodies in front of that vehicle. Shield it!
โอ้ขอบคุณครับ
ยานพาหนะถูกตัวอุ้ย
อันนี้ทางซ้าย ล้อมมันครึ่งวงกลมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรถเอง มันขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นไม่ได้กูก็ไม่ขึ้น เมื่อไหร่ อี เอ็ม พี จะมาเนี่ย
น่าจะนานแล้วคุณติ๊บ นี่นะ
ระเบิดไประเบิดไปก่อน ขวาขวาตรงต้นไม้
หัวแตก หัวแตกดิ
เออเนี่ยคุณแซมมาช่วยดูผมทางซ้าย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูข้างหน้า
เออสามคนดูข้างหน้ามาเลยครับ ข้างหน้าน่าจะเยอะกว่า
จากในรูอะระวังตัวมีเกาะระวังตัวมีเกาะ เออนั่นแหละ สวย
ลึกไปว่ะ
โอ้โหหัวแตก
ทุกหมดทุกหมด
เฮ้ยประชิดหน้าประชิดหน้า
ไปก่อน
Reload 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 reload
ผม reload ผม reload ซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะ มีตัวคานมีตัวคาน
ตัวมีเกาะแม่งถึกจังวะ
โอ้ยเชี่ยโคตรมันเลยว่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลองนี่ผมแนะนำเลยอะว่าโอ้โหลอง
เออเอ นะเกมโหลดฟรีนะคุณติ๊บ
ต้องลอง ใช่เกมโหลดฟรีด้วย เกมโหลดฟรีแบบ
คุ้มค่าแน่นอน
สายฟรีก็อยู่สบายอะจริง
คือไม่กินสเปคด้วยครับ
ใช่ครับถูกต้อง คือคอมไม่ต้องแรงมากเล่นได้เกมนี้
แค่เน็ตไม่เสถียรก็พอ
เนี่ยผมแทบไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเกมฟรีแม่งมันจะเล่นมันขนาดเนี้ย โดยเฉพาะโหมดฮันที่เราชื่นชอบเนี่ย เนาะ
ไอ้เคไอ้ดำอย่างเรานี้โคตรได้เปรียบ
ไอ้ดำ
อุ้ย
อุ้ยใครอะ
ไอ้อะ แม่งเอ้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้โหกูว่ามึงเนี่ยแหละไอ้แรปเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทำเป็นเล่น เดี๋ยวผมดูข้างหน้าเอง หน้าประชิดหน้าประชิด
มีแต่เยอะ
Vehicle needs defending.
มึงทำไม
We got inbound.
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ไอรอนแมน
ไอรอนแมนไอรอนแมน
Just push the cars
เฮ้
โทนี่สตาร์ค
slow and steady now.
แรปแรปคุณดูรถไว้คุณดูรถไว้เดี๋ยวตัวข้างหน้าพวกผมยิงเองคุณดูรถไว้
Defend the vehicle.
ตัวที่มันตีรถได้อ่ะคุณยิงมันเลย
โอ้ยอย่าดันนะโอ้ย
เล็งสูงๆไว้เล็งระดับหัว
เลยหรอ
เล็งระดับหัวไว้
See bodies in front of that vehicle.
เฮ้ยถังถังซ้ายข้างหน้าข้างหน้า เออสวยสวยสวย ลูกหมดลูกหมด ผมโดนตีผมโดนตีถังถังถัง รถโดนตีรับรถโดนตี
Our vehicle's under attack.
ไอรอนแมนไอรอนแมน ยิงที่ตัวมันยิงที่ตัวเออสวยสวยสวย ถัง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 โอ้โหเฮียเกาะหมดเลยอะ
เออไปไปใครเลือดน้อยเดี๋ยวเติมให้เติมให้เติมให้
ต้องมี engineer คนหนึ่งคอยใส่เกราะให้เพื่อนด้วยวะ
See bodies in front of that vehicle. Kill it.
แต่ผมว่านะ เติมกระสุนน่าจะสำคัญกว่า
ใช่ใช่ แต่ตอนเนี้ยเกราะผมหมดละผมเหลือแต่เลือดล้วนๆ โอ้โหเยอะมากผมโดนตีผมโดนตีผมโดนตีผมไม่ไหว
สู้ไว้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 
แลบแลบแลบขอขอขอเลือดขอเลือด
อยู่ได้
In front of that vehicle. Kill it.
ถัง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 สวย โทนี่โทนี่โทนี่ ตาย เออ
ตัวนี้มาตัวนี้มา
โทนี่โทนี่ ยิงตัวยิงตัวถังถังขวาเออสวย
โอ้ยิงตัว หมอตายครับเอฟ
เฮ้ยโทนี่ตายโทนี่ตายถัง ถังถังถังโอ้ยเชี่ย
ไปยิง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 ได้อยู่ได้อยู่ ไม้มีชุบอยู่ มีใบชุบอยู่มีใบชุบอยู่
ได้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 โอเคสวย เออ นั่นแหละ อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี เออ นั่นแหละ
โอ้โหโทนี่สตาร์ก็อยู่ข้างหน้า
สุดยอด
Checkpoint reached. All expendables restored.
ตอนนี้อ่าได้เลือดได้เกาะคืนหมดแล้วครับคุณจิ๊บ
โอเค นั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ยินมากที่สุด ถังขวา สวย ถังมาอีก โอ้โห ไม่ทันได้ได้พักหายใจหายคอกันเลยนะ ไอรอนแมน อุ้ย ตีรถมันตีรถมันตีรถ
Bodies in front of that vehicle. Kill it!
นี่ normal ใช่ไหม
reload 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 reload
ที่แบบ normal ต่อไปตัว
โอ้โหถัง
ถังถัง
เกมจะดังมาก
เออโหข้างหน้านี่อย่างเยอะเลยอะเราต้องเข้ารูอะโอ้ยสวยสวยสวยโทนี่ทางซ้าย โอ้ยโทนี่สองตัวเลย เอ้าระเบิดไปกิน เออ นั่นแหละให้มันรู้ซะบ้างไอ้โทนี่
Stay in formation, team.
โอ้ขอบคุณครับ
เมื่อไหร่อีเอ็ม พี จะมาวะ โอ้แล้วข้างหน้านี่อย่างกว้างอ่ะ ผมชอบเสียงเวลายิง headshot จริงๆ
Stay in formation, team.
เออ นี่แหละ
ถังถังเฮีย
ขอกระสุนหน่อย ขอกระสุนหน่อย
Stay in formation, team.
โอ้ยโล่โล่
เฮ้ย โล่โล่โล่ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อ๋อ โอ้โห
ระวังโทนี่ ระวังโทนี่
ไว้
โทนี่สองตัว ระเบิดหมดแล้วอะถังหนึ่ง
ล่อ
โล่เดี๋ยวต้องมีคนล่อให้อีก
โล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 บังเกอร์ บังเกอร์ ระเบิด ระเบิด เออ
โอ้โหกองโดน
ไม่เป็นไรผม
กระสุนหมด กระสุนหมด thank you thank you thank you
Stop their attack. Vehicle must reach its target.
เรียบร้อย
อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี บึ้ม
โอ้ยกูค่อยโล่งขึ้นหน่อยเยอะเลย
โอ้ย
เคลียร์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 
Checkpoint.
checkpoint
Restoration and revival complete.
รถเราเหลืออีกประมาณ โอ้ เยอะเยอะรถเหลือเยอะ
เยอะแยะ
ลดไปแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไป สายขี้เกียจเดิน ยัดกระสุนไปที่ไอรอนแมนขวา เออ
ข้างหลังมันจะเข้ามาเปล่าวะ
โอ้ยยัง ยิงไปยิงไปยิงไป
Hostiles approaching from the rear.
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แบ่งทีมไปดูเลยเดี๋ยวผมดูข้างหน้า
โลอ่ะ
โล่เหรอฮะยิงแม่ง
Want to see bodies in front of that vehicle?
ข้างๆนี่แหละ
Shield it!
ระวังรถ คุ้มกันรถ
ถอยมาถอยมาถอยมา
เจอกันข้างหลัง
โอ้ยเลือด
มาแล้วโล
มันจะเข้าประตูเนี่ยรถอ่ะ ตายตายหมด เอพี
อี เอ็มพี
ละ เออสวย
อู
ตายหมดเลย อี เอ็ม พี ทีเดียว
Checkpoint. Restoration and revival complete.
เฮ้ย
เป็นผ่านใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละครับ
เนี่ยแปดทับแปด
เข้ามาที่ไหนวะเนี่ย
อ่า capture สุดท้ายครับแปดทับแปดคุณติ๊บ
อ๋อแปดทับแปด อันนี้ก็ boss fight แน่นอนต้องมีบอสเชื่อดิ
อ่า อุ้ยผมว่ามันน่าจะแบบแถวซอมบี้แห่มาตีรถเราอ่ะ
This is it. The E M P blast fifty
เฮ้ย อี เอ็มพี ไป
place down. Stand by.
เออเออ เออ เฮดโด
เรียบร้อยไฟดับ
ผมว่าถ้าจะให้พีคนะต้องมีบอส
Stay in formation, team.
เชื่อปะ
Checkpoint reached. All expendables restored.
มันอาจจะมีซอมบี้มา รุมตีรถเรา
เฮ้ยเฮ้ยมันตีเราเอ้า
ผมเนี่ย มาส่งมึงระเบิดเนี่ยนะ
เอ้า โอ้กูว่าแล้วนั่นไงมีบอสจริง ด้วย
Take them down, fellas. Focus your fire on the cockpit.
ไม่เห็น
เอ้าแล้วรถเราอะ
เราพังแล้ว
ฟัง พังไปแล้ว
มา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 
ยิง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  มันจะมีจุดอ่อนไหมวะ
หน้าผมไม่รู้ว่าผมเห็นยิงหน้า
เอ้ยมันนอนก็ยิงได้มันนอนก็ยิงได้
เออ
เนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กจ๊อก
เดี๋ยวผมอัดผมอัดมันเองผมอัดมันเอง เคลียร์ตัวเล็กให้หน่อย
มาตัวกระจอกมาเดี๋ยวฟันให้
เคลียร์ตัวเล็กให้หน่อยเคลียร์ตัวเล็กให้หน่อย
แล้วมันล้มดิ
เฮ้ย ผมโดนตัวเล็กว่ะ กระสุนหมดกระสุนหมด
หายเลือด
เอา มีคนนอน
เอาทีเดียวเลย ไม่เป็นไรใช้คอนในการเกิดได้ครับคุณติ๊บ
โอ้ยตาย
เอา โหตายสองแลบไปชุบแลบไปชุบเลย
มาได้ทีละคนมา ชุบใครมาชุบน้องไม้มาอีกคนใช้เหรียญนะฮะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ชุบแบ็คฟ้าใช้เหรียญเกิดเลย
มันมันใช้เหรียญเกิดได้ ยิงอัดมันยิงอัดมันยิงอัดมัน เออแซมยิงอัดมันไป
อ้ายอย่ายิงกู
ไอ้แหละ โอ้ยกูตายกูตายกูตายแน่กูตายแล็บขอยาหน่อย แล็บ
ไม่อยากเกี่ยวตาไปหอฮะ
โอ้
แอบอยู่นี่ไหม
เออยิงข้างหน้า damage เยอะข้างหน้า damage เยอะ
แล้ว
อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
แม็กออกแม็กออกข้างหลัง
เข้าไปอัดแม่งตรงนี้เลย
อย่ามาเกาตูดกูสิ
เอา กระสุนหมด ยิงมันจ่อๆนี่แหละ เออเอาดิเอาดิ เอาดิถอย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 
แล้ว ตื่น ตื่นตื่นหนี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  ตาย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 
เออ จะตายแล้วมันจะตายแล้ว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 
ลักช็อตเว้ยลักช็อตไอ้
เฮดโดตายซะไอ้เจ้าบอส
Mission complete. Extraction team inbound. Well done, soldiers.
ตายแล้วเว้ย เอา แล้วที่เราทำมาทั้งหมดนี้รถเรา
เดี๋ยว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 แล้วรถรถนี่คือ
อ้าว
เอาผ่านเฉยโอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่รับชมแต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe และแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับผม Warface Mode Zombie Darkness Special นะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากที่จะเล่นก็เข้าไปที่เนี่ยปกติเราเข้าเกมมาจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่ Special Operation นะครับแล้วก็ Darkness นะฮะต้องใช้หนึ่งโทเค็นในการเข้าเล่นนะฮะหนึ่งครั้ง โอเคใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้มีหลายโหมดครับนี่มี พี วี พี นี่ครับไม่ว่าจะเป็นโหมดวางระเบิด Team Deathmatch Capture โหมด Hunt เนี่ยผมแนะนำเลยครับ Free for All นี่ก็นัวดีเนี่ยยิงได้ทุกคน มีหลายโหมดให้เล่นที่สำคัญเกมนี้โหลดฟรีและขอย้ำว่าไม่ใช่โหลดใน Steam นะเกมนี้ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนะครับเข้าไปกดดาวน์โหลดได้ฟรีๆโน้ตบุ๊กธรรมดาธรรมดาไม่ต้องแรงมากก็เล่นได้ครับสำหรับเกมนี้โอเคไปแล้วผมสตีฟล็อกแปะและทีมงานขอกราบลาไปที่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดี